ไม่มีหรอกรักยิ้ม มีแต่เนื้อนิ่มๆ เธอจะรักไหม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวยักษ์เป็นสัตว์กินเนื้อทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะเนื้อใบพายให้ดูกันครับ และนี่แหละครับคือเนื้อใบพาย รูปร่างของมันก็เหมือนใบพายเรือที่ไม่มีด้ามนะครับ อันนี้ก็เป็นมีดที่เราจะใช้กันวันนี้นะครับ ตอนนี้หลายๆ คนคงสงสัยใช่ไหมครับ ว่าใบพายที่ผมกำลังจะแกะเนี่ยทำไมมันดูแห้งๆจัง เป็นเพราะผมเอาออกมาตากไว้ที่ห้องอุณหภูมิ-2 องศาครับ เพื่อให้ผิวนอกมันแห้งไม่ลื่น แกะง่ายครับ และด้านในเนี่ยชุ่มฉ่ำเป็นการ aging ระยะเวลาสั้นๆ นิดหนึ่งครับ เป็นเทคนิคของผมเองนะครับ ใครอยากเอาไปใช้ก็ยินดีครับนะฮะ ตอนนี้ผมก็ค่อยๆเราะค่อยๆแกะพังผืดออกมานะครับ ค่อยๆเราะไปนะครับ ถ้ามีดไม่คมก็เหลาให้มันคมนิดนึงครับนะฮะ ไม่ต้องรีบร้อนเห็นไหมครับ ว่าผิวแห้งเนี่ยมันจะแกะง่ายนะครับ แล้วก็ ด้านในก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่นะครับ ใบพายเนี่ยนะครับมันมีอีกหลายชื่อนะครับ เช่นในชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เราจะเรียกกันว่า oyster blade บางคนก็เรียกว่า flat iron นะครับ ในภาษาญี่ปุ่นนะครับ จะเรียกกันว่ามิสจินะครับ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ ในภาษาฝรั่งเศสนะครับ เรียกว่าปาระองทำไมผมถึงพูดถึงภาษาฝรั่งเศสนะครับ ก็เป็นเพราะว่า butcher ของประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ได้รับอิทธิพลการตัดแต่งนะครับ มาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็เลย มี part หลาย ๆ ส่วนนะครับ ที่เรียกตามภาษาฝรั่งเศส อย่างเช่นใบพายเราก็จะเรียกว่าปาระองนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็พลิกมาอีกด้านแล้วนะครับ ด้านนี้เนี่ยพังผืดจะบางกว่าด้านเมื่อสักครู่นี้นิดนึงนะครับทำให้ต้องมีความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะแทงเข้าไปโดนเนื้อแล้วมันอาจจะทำให้เนื้อเนี่ย มีรอยเวลาหั่นเวลาตัดเนี่ยจะไม่สวยนะครับ ใบพายเนี่ยนะครับมันเป็นเนื้อที่อยู่ตรงช่วง ไหล่ของวัวนะครับ เป็นช่วงรอยต่อระหว่างไหล่กับขาหน้านะครับ เป็นเนื้อที่อยู่ติดกับกระดูกใบพายครับทำให้เนื้อส่วนนี้เนี่ยครับเคลื่อนไหวน้อยครับ แต่ในวัวทั่วไปที่ไม่ใช่วัวไทยวากิวนะครับ จะมีความเหนียวนิดนึงนะครับ แต่ในไทยวากิวเนี่ยรับรองว่านุ่มเคี้ยวเพลินมากๆครับผม ยิ่งตรงช่วงปลายที่เรียกว่า top blade นะครับ ช่วงปลายที่มันแบนเนี่ยนะครับ มันเป็นเนื้อที่มีไขมันแทรกสูงมาก ซึ่งแบบ มันมีน้อยมากๆครับ แล้วราคาสูงมากๆเช่นกันครับ ในวัวตัวหนึ่งนะครับ น้ำหนักประมาณ 400 กิโลครับ วัวตัวที่ผมกำลังแกะใบพายมันอยู่เนี่ยนะครับ เมื่อตัดใบพายเสร็จเรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วส่วนที่ใช้ได้นะครับเอาไปทำยากินิคุเนี่ย ได้ใบพายประมาณ1กิโลเท่านั้นครับ และตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับเห็นไหมครับช่วงท้ายเนี่ยเอ็นตรงกลางมันจะใหญ่ครับผมตัดขึ้นมาให้ดูนะครับนะฮะส่วนช่วงหน้าเนี่ยก็จะมีลายไขมันแทรกสวยเลยเห็นไหมครับชมพูสวยเลยนะครับช่วง top blade ก็คือ ตรงปลายนะครับตรงที่ผมชี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นกันว่าแบบข้างในมันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ก็รูปไร้ให้ดูนะครับพิถีพิถันกับมันนะครับของที่มัน rare item แบบนี้นะครับมีน้อยมีน้อยนะจ๊ะใช้สอยกันอย่างประหยัดอ่ะอันนี้เป็นตูดมันนะครับเอ็นใหญ่เนาะแต่ว่าตรงปลายเนี่ยแทบไม่มีเอ็นเลยนะครับแล้วมันก็จะไล่ใหญ่มาจนถึงตรงท้ายนั่นเองนะครับอ่ะให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับลายไขมันแทรกอ่ะเริ่มหั่นครับเริ่มหั่นนะฮะหั่นปลายทิ้งไปนิดนึงครับ ตรงนี้ก็หั่นครับให้พอดีคำนะครับย่างสัก ข้างละ 4-5 วิอย่างเงี้ยครับแล้วก็คีบทานได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ใบพายนะครับผมจะตัดเป็นยากินิคุอย่างนี้นะครับจริงๆมันทำได้หลายเมนูนะครับทำสเต็กก็ได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าในสายพันธุ์วัวของไทยวากิวเนี่ย การเอามาตัดเป็นยากินิคุเนี่ยแล้วก็ไปย่างเนี่ยนะครับมันเหมาะที่สุดละนะครับแต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะหั่นมาจนถึงช่วงปลายนะเห็นไหมครับตรงกลางเนี่ยความเอ็นมันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมนะครับเราก็จะหั่นค่อยๆหั่นขึ้นไปนะครับและคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ครับที่ผมได้ทำการถ่ายแล้วก็พากให้พี่ๆได้ดูกันนะครับยังไงผมกราบขออภัยด้วยนะครับถ้ามันผิดพลาดประการใดนะครับมือใหม่จริงๆคลิปที่แล้วมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากนะครับผมตอบไม่เป็นครับที่ไม่ได้ตอบขออภัยจริงๆครับคลิปนี้แก้ตัวแล้วครับนะฮะ <laughs> ตอนนี้นะครับก็หั่นเข้าไปเรื่อยเห็นไหมครับช่วงปลายเนี่ยมันจะมีเอ็นขึ้นมาอีกชั้นนะครับผมจะทำการแต่งเห็นไหมครับมันจะมีเอ็นบางๆตรงขอบด้วยนะครับก็แต่งออกไปนะครับแล้วเราก็จัดวางลงถาดนะครับถึงเวลาแห่งความสุขที่จะเสิร์ฟให้คุณลูกค้าแล้วใบพายที่ร้านเราต้องจองนะครับเพราะว่ามีไม่เพียงพอต่อความต้องการของคุณลูกค้านะครับใครอยากทานเนี่ยกระซิบมาบอกทาง Facebook ทาง LINE ของเราได้นะครับยังไงวันนี้กราบสวัสดีครับ